ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นเป็นผู้ ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น เป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น เป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง การทำจิตให้ตั้งมั่น โดยมีสติ รู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออก หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ เราก็ทราบกันดีว่าเป็นอุบายวิธี ที่ให้ความคิดความปรุงแต่งของเรานี้ให้มันลดลงไป เพราะในระยะเวลาที่ผ่านมานี่ สิบห้าวันนี้เราก็คงจะรับข่าวสารอะไรต่างๆ ทั้งในประเทศนอกประเทศ ซึ่งเป็นอารมณ์เข้ามาสู่ใจ เมื่อเรารับรู้อารมณ์มากๆขึ้นมา แล้วเราก็ชอบใจที่จะไปรู้ข่าวอย่างนั้น ก็จะเกิดความวุ่นวายในใจ ของเราขึ้นมาได้ แต่เราไม่รู้เลยก็ไม่ดี ก็รู้บ้าง รู้แล้วก็ต้องพยายาม วางไว้ ยิ่งในเวลาที่เราจะมาปฏิบัติธรรมนั้น เราก็ต้องวางอารมณ์ของเรา ไม่ไปส่งเสริม ไม่ไปดีใจ เมื่อคนอื่นเขาเพียงพล้ำ ก็ไม่ซ้ำเติม อันดับแรกเราเราก็รักษาใจเรา ก็มีเมตตา มีกรุณา สงสาร ทุกๆคน แต่ผู้ที่มีศีลธรรมความดี เมื่อเราสมาทานซึ่งศีลห้า เราก็จะไม่ฆ่าสัตว์ แม้จะเป็นยุงเป็นมดก็ตาม แล้วก็คิดว่าสิ่งที่สำคัญในชีวิตนั้น เราก็ต้องมาแสวงหาที่พึ่งทางใจนี้เอง เราเห็นไหมว่าคนที่มีทรัพย์สิน สิ่งของตึกรามบ้านช่อง ใหญ่โตก็ตาม เมื่อมีภัยเกิดขึ้นมาแล้ว จะเป็นวาตภัย ลมที่มันพัดรุนแรงก็ทำลายสิ่งก่อสร้าง หรือวาตภัยที่รุนแรงกลายเป็นสึนามิถึงแม้ชีวิตคนนั้นก็ถูกทำลายไปมากต่อมากเหมือนกัน นี่จะเป็นไฟไหม้ หรือระเบิดภูเขาไฟ มันก็เป็นการทำลายล้างมวลมนุษยชาติทั้งนั้น เพราะฉะนั้นทรัพย์สินนี้แหละ มันก็เป็นของภายนอก ซึ่งถึงเวลาแล้วคนเราก็ต้องเอาชีวิตในตัวเองรอด ต้องทิ้งสิ่งนี้ไป ทิ้งบ้านทิ้งเมือง ทิ้งที่อยู่อาศัย เมื่อเรารักตัวรักตนเช่นนี้ พระพุทธเจ้าก็ตรัสสอนว่าเราจะต้องมองให้เห็น ตนที่แท้จริง ถ้าเราไม่เห็นตนที่แท้จริง มีแต่ตัวตนแล้ว มีแต่ความยึดมั่นถือมั่นในตัวเราของเรา ก็จะนำไปสู่ในความทุกข์ในจิตใจของเราได้ นักปราชญ์หรือพระอรหันตเจ้าท่านจึงได้สอนหลักธรรมะ ที่ง่ายๆ แม่จิตของเราในเศร้าหมอง เช่นเมื่อมีการต่อสู้กัน เราก็ไม่เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งละ ต้องวางจิตของเราไว้ก่อน มีตัวอย่างเรื่องหนึ่งว่าหลวงปู่ชาท่าน ทำความเพียรแล้ว ท่านเมื่อยท่านล้าแล้วท่านก็นั่งลงพักบ้าง ท่านเห็นมดดำกับมดแดงมันก็ทะเลาะกันยกพวกมารุมกัน ท่านก็ไปเชียร์ เอ้า เชียร์ฝ่ายมดดำบ้าง เชียร์ฝ่ายมดแดงบ้าง หลวงปู่กินรีซึ่งเป็นลูกศิษย์ องค์สำคัญของหลวงปู่มั่นรูปหนึ่ง เป็นอาจารย์ของหลวงปู่ชาเนี่ยท่านก็เดินมาก็บอกว่าเอ้า ตกนรกแล้วขึ้นสวรรค์แล้ว ตกนรกแล้วขึ้นสวรรค์แล้วแล้วท่านก็เดินจากไป ท่านสอนแบบเซนสอนง่ายๆหลวงปู่ชาก็เอ๊ะทำไมตกนรกเร็วจังเลย ทำไมขึ้นสวรรค์เร็วจังเลยเป็นเพราะอะไรเนาะ ท่านก็ไปภาวนา ในเบื้องต้นเราคงเข้าใจเราคงได้ยินแหละว่าสวรรค์ในอกนรกในใจ แต่ว่าไม่ได้เข้าไปชัดเจน เมื่อหลวงปู่ท่านไปเดินจงกรมภาวนา ว่ามันเป็นเพราะอะไรท่านก็ทราบชัดว่าอ๋อจิตของเรานี่เอง ไปยินดี ผู้ที่ชนะมันก็ไปสวรรค์ ไปยินร้ายต่อผู้ที่เขาแพ้ก็เป็นนรก คราวนี้ท่านก็เลยเข้าใจละ ว่าต้องรักษาจิตอย่าไปยินดีและไปยินร้ายอย่าไปสนับสนุนอย่างนั้น มันเป็นการเบียดเบียนซึ่งกันและกัน อย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นในโลกนี้เราอยู่ก็อาจจะมีการเห็นคนทะเลาะวิวาทกันก็มาก ในสังคมของเพื่อน เป็นเด็กก็จะเห็นสังคมของเด็กที่ทะเลาะเบาะแว้งกัน สังคมของผู้ใหญ่ สังคมของที่ ร่วมงาน ก็มี หรือว่าความยึดถือในประเทศตัวเองภูมิประเทศตัวเองก็อาจจะเกิดถึงรบราฆ่าฟันกัน มากมาย ซึ่งสิ่งเหล่านี้ในก่อนสมัยพุทธกาลก็มีสงครามกันแบบนี้ สมัยพุทธกาลก็มีสงครามสมัยนี้ก็มีสงครามอีก ไม่แย่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทำสงครามกัน แย่งดินแดนกันแย่งน้ำกัน พระเจ้าเสด็จไปสอนชาวโกริยะ กับชาวสักยะถึงกำลังจะทำสงครามรบพุ่งกันในขนาดเป็นญาติสนิทมิตรสหายกันเลย แต่ว่าถึงคราวที่ขาดแคลนทรัพยากร สมัยนั้นก็ไม่มีน้ำมัน ไม่มีก๊าซธรรมชาติ ถ้าเรามาย้อนดูว่าเราจะเห็นว่าเออมันเป็นเรื่องตลกไหมเนี่ย นะ คนสมัยก่อนแย่งชิงน้ำกันอย่างนั้น เราต้องเข้าใจว่าน้ำในสมัยนั้นก็มีคุณค่ามากทีเดียวนั่นน่ะ เหมือนเป็นน้ำมันหรือเป็นก๊าซธรรมชาติในปัจจุบันนี้แหละ ที่คนทั้งโลกก็ ปรารถนาจะได้ แล้วก็แย่งกัน พอไม่ได้ทรัพยากรธรรมชาติพลังงานมาก็วุ่นวายกันทั้งโลกเลย ราคามันก็แพงขึ้นไปเรื่อยๆ เพียงสมัยพุทธกาล น้ำนั้นก็จะเป็นการสำคัญของชีวิตทีเดียว จึงต้องทำสงครามกัน แต่พระพุทธเจ้าพระองค์ก็เสด็จไปทรงให้ปัญญา ว่า น้ำนั้นน่ะสำคัญก็จริงนะ แต่ชีวิตของพวกเราเนี่ยอะไรจะสำคัญกว่า ชาวสักยวงศ์กับชาวโกริยวงศ์พิจารณาแล้วก็เห็นว่าเออชีวิตของคนนี้สำคัญกว่า เรามาแย่งกันอย่างนี้ ลบลาฆ่าฟันกันก็ล้มเจ็บล้มตาย พ่อแม่ก็ต้องจากกันไปพัดพรากจากกันไปเต็มไปด้วยความทุกข์ ทำอย่างนี้แล้วก็น้ำตานองหน้าขึ้นมา ไม่เกิดประโยชน์อะไร ทั้งสอง วงนั้นซึ่งเป็นวงที่ใหญ่สำคัญก็เลย สงบศึกเป็นผู้ที่ได้รับฟังคำสอนของพระเจ้า ที่มาเป็นประธาน และก็มีบารมีมากและให้ปัญญา ชาวกุศยวงศ์กับชาวสักยวงศ์มีปัญญาก็เลยเลิกรบราฆ่าฟันกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญนั้นก็คือความสามัคคีซึ่งกันและกัน แม้ว่าความเห็น บางอย่างมันอาจจะไม่ลงกันไม่ถูกกันก็ตามเป็นนานาจิตตัง เกิดจิตต่างคนต่างคิด ต่างคนต่างมีความเห็นแต่ก็ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันเพราะว่า ความเห็นที่ไม่เสมอกัน อันนี้ก็เป็นหลักคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นสาราณิยธรรมธรรมที่จะระลึกถึงกัน ทางกายทางวาจาทางใจนั่นน่ะ ต้องปฏิบัติกันว่าทั้งต่อหน้าก็ดีลับหลังก็ดี กายวาจาใจประกอบไปด้วยเมตตาธรรมต่อกัน เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วก็เกิดความรักใคร่สมัครสมานสามัคคีกันนั่นเอง ถ้าคนเรามีธรรมะมีคุณธรรมแล้ว มีเมตตาต่อกันแล้วก็จะค้ำจุนโลกนี้ไว้ ถ้าโลกนี้ขาดเมตตาแล้วมันจะเป็นจุนไปได้ พระเจ้าจึงตรัสว่าโลโกปธรรมิกาเมตตาเมตตาธรรมนั้น เป็นธรรมที่ค้ำจุนโลก การที่มีเมตตาต่อกันแล้วมีธรรมะ ย่อมที่จะให้เกิดความสุขสงบได้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในสมัยพุทธกาลนั้นนะพระองค์ สอนธรรมะทั้งหลายแคว้น ทั้งแคว้นมคธ แคว้นอังคะ หรือในแคว้นโกศลพระเจ้าปเสนทิโกศล ก็ไม่เบียดเบียนซึ่งกันละ ถ้าไม่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคงจะลบลาฆ่าฟันกันขยายดินแดนขยายอาณาเขตของประเทศประเทศใดมีอาวุธ มีอำนาจก็จะขยายอาณาเขตไปให้เบียดเบียนประเทศเล็กประเทศน้อยไป เป็นอยู่อย่างนี้ แต่ว่า ถ้าไม่เบียดเบียนกันอยู่ด้วยความสงบสุขแล้วนะเกิดความสันติทีเดียว พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานะพระองค์เคยเสวยชาติเป็นกษัตริย์อยู่เมืองพาราณสีนะ ปกครอง ประเทศของท่านด้วยธรรมะไม่เบียดเบียน จนว่า พวกอำมาตย์ทั้งหลายเห็นพระพุทธเจ้านั่นนะ ปกครองย่อหย่อนมากทีเดียว อำมาตย์ที่คอยคดโกงอยู่นั้นเมื่อ ถูก พระพุทธเจ้าของเราเป็นบรมโพธิสัตว์จับได้เกิดในประเทศเอาไป ก็ไปย้ายไปอยู่อีกประเทศหนึ่งประเทศใกล้เคียงก็ไปยุแย่ ไปยุแย่ประเทศนั้นว่าให้มารบกับเมืองพาราณสีเถอะ กษัตริย์เมืองพาราณสีนี้อ่อนแอมาก แม้โจรปล้น มีการปล้นกันจี้กันก็ปล่อยไปหมด กษัตริย์เมืองนั้นซึ่งในสมัยนั้นก็เป็นพระอานนทเถระมาเกิด เกิดเลยทดสอบดูส่งกองโจรเข้ามาปล้นสะดม ปรากฏว่า ถูกจับได้ก็กษัตริย์พระพุทธเจ้าของเราก็ปล่อย นะบรมศาสดาเจ้าพระพุทธเจ้าสมัยนั้นก็ปล่อยไม่ลงโทษอะไร พระอานนทเถระในสมัยนั้นก็ได้ทีก็เลยยกทัพกระบวนการเข้ามาเลย ตรงตามที่อำมาตย์บอกแล้วล่ะกษัตริย์เมืองนี้อ่อนแอก็จะต้องทำสงครามยึดแผ่นดินเหมือนกัน เมื่อขยายมายึดแผ่นดินมา ลุกลามมาเท่าไหร่พระพุทธเจ้าของเราก็ไม่ต่อสู้ ก็ทำให้ยึดแผ่นดินได้โดยง่าย จับกษัตริย์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเนะ่ย พร้อมโดยอำมาตย์ที่จะรอที่จะทำการประหารชีวิต พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เห็นว่าถึงเวลาแล้วพระองค์ก็เข้าสมาธิ ในฌานสมาบัติออกมาจากที่คุมขังนั้น ก็ปราบปราม กษัตริย์เมืองนั้นได้ราบคาบแล้วก็สอนด้วยธรรมะว่าอย่ามาการอย่าทำการเบียดเบียน ที่พระองค์ไม่ ไปต่อสู้หรือยกกองทัพเอาไปปราบปรามเพราะคนจะต้องตายกันจำนวนมาก หรือถ้าพระองค์ปล่อยปละละเลยไปนั้นน่ะพวกนั้นก็จะมายึดเอาได้แต่นี่พระองค์มีขันติธรรม มีปัญญาธรรมที่จะไม่ทำให้ประชาชนทั้งสองประเทศนั้นน่ะเดือดร้อน ที่พระองค์ทรงมีอำนาจ มีอำนาจมีบารมีแต่ไม่เบียดเบียน แต่คนในสมัยนี้หรือคนที่มีกำลังอะไรที่มากกว่าคนอื่นนั้น ถ้าไม่มีศีลธรรมแล้วก็จะไปเบียดเบียนกันได้ก็เกิดความวุ่นวายและความเดือดร้อนขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นถ้าศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจะวินาศอันนี้เป็นคำพูดของนักปราชญ์ ที่ท่านพูดเอาไว้ ก็ให้เราได้นำไปพิจารณา เห็นว่าการเบียดเบียนกันนั้นนะมันก็ไม่ถูกทำให้เกิดความวุ่นวายความเดือดร้อนขึ้นมาในชีวิต ของคนเราให้เราฝึกฝนอบรมจิตของเรา ในช่วงเวลาหนึ่งแม้ว่าจะมีข่าวสารข้อมูลมากมายให้เราวางเอาไว้ เข้าสมาธิไว้ให้ใจของเรามันปลื้มปิติอยู่ในธรรมะ เป็นแนวทางที่จิตของเราสงบจะได้พัฒนาให้จิตของเราสว่างไสว เป็นธรรมาวุธเมตตานี่แหละเป็นอาวุธที่สำคัญทีเดียว ที่จะรักษาใจของพวกเราให้แคล้วคลาดปลอดภัย จากภัยอันตรายทั้งหลายขอให้ทุกท่านจงมีความสุขเจริญพร